จากเดิน ห้า นาทีสู่วิ่ง ยี่สิบ กิโล เริ่มได้อย่างไร ถ้าคุณนะครับรู้สึกว่าเดินแค่ ห้า นาทีเนี่ยเขาเหนื่อยแล้ว แล้วจะวิ่ง ยี่สิบ กิโลได้อย่างไร ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ นักวิ่งหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ การเริ่มต้นนะครับไม่ต้องหวือหวา ขอแค่เริ่มเดินให้ได้ทุกวัน แค่ สิบ นาทีต่อวันนะครับ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ ให้ร่างกายนะครับเริ่มชินกับการขยับ พอเราเริ่มไหวนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นเดิน สาม นาที วิ่งเบาๆนะครับ หนึ่ง นาที แล้วก็สลับกันไป วิ่งแบบที่ยังพูดได้นะครับ ไม่หอบไม่เหนื่อย ทำแค่นี้นะครับ สัก สองถึงสาม สัปดาห์ คุณจะรู้สึกนะครับ รู้สึกเลยว่าร่างกายเนี่ยเริ่มเปลี่ยน จากนั้นนะครับ ค่อยๆ เพิ่มเวลา เพิ่มระยะทีละนิด จำไว้ว่านะครับ อย่าเพิ่มมากเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์ เพราะถ้าเราเริ่มรีบมากเกินไปนะครับ เจ็บแน่นอน อีกอย่างที่สำคัญก็คือวันพักนะครับ การพักเนี่ยไม่ใช่การขี้เกียจ แต่คือการให้เวลากับกล้ามเนื้อนะครับ ได้ฟื้นตัว และก็เพิ่มความแข็งแรงยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ชนะแบบง่ายๆ เริ่มจาก สาม กิโล แล้วก็มาที่ ห้า กิโล ไต่ระดับขึ้นมาเป็น สิบ กิโล ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบไปถึง ยี่สิบ กิโล ในเดือนเดียว ถ้าเรานะครับทำอย่างสม่ำเสมอ เราไปถึงแน่นอน จำไว้นะครับ ไม่ต้องวิ่งเร็ว ขอแค่ไม่หยุดเดินต่อ จากเดิน ห้า นาทีวันนี้ อีกไม่กี่เดือนนะครับ คุณอาจจะยืนอยู่ที่เส้นชัยระยะ ยี่สิบ กิโลก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากรบกวนกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ